เป็นประเด็นที่เราติดตามกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์จะตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้มีความคืบหน้าอีกหนึ่งประเด็นค่ะสำหรับเรื่องของรัสเซียและยูเครนนะคะ หลังจากที่สำนักข่าวต่างประเทศมีการออกมารายงานการแถลงครั้งสำคัญของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียค่ะ ที่เขาออกมารับรองสถานะของภูมิภาคโดเนตสก์และลูฮันสก์ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน และเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบกันระหว่างกองทัพยูเครน และกองกำลังแบ่งแยกดินแดน คาดว่านะคะการประกาศของประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความขัดแย้งในภูมิภาค ให้มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเมื่อรัสเซียตัดสินใจส่งกองกำลังรักษาความสงบเข้าไปในพื้นที่ ก็อาจจะทำให้มองได้นะคะว่านี่เป็นการบุกยูเครนขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ทราบถึงรายละเอียดนะคะว่ารัสเซียจะส่งกองกำลังเข้าไปเป็นจำนวนเท่าใด และมีเป้าหมายในการปฏิบัติภารกิจอย่างไรบ้าง โดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเชื่อว่ารัสเซียจะส่งทหารเข้าไปภายในวันนี้ หรือว่าวันพรุ่งนี้ค่ะในการแถลงซึ่งมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนะคะ ประธานาธิบดีปูติน มีท่าทีที่แข็งกร้าวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เริ่มจากการที่เขาเนี่ยระบุว่ายูเครนถือว่าเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์รัสเซีย และดินแดนทางตะวันออกของยูเครนก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อน เขามั่นใจว่าคนรัสเซียจะสนับสนุนการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งผู้นำรัสเซียก็ยังมีการกล่าวอ้างนะคะว่ารัสเซียเป็นฝ่ายที่ถูกปล้นจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมื่อปี 1991 และยูเครนเนี่ยทำตัวเหมือนกับเป็นเมืองขึ้นของสหรัฐที่ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นมาบริหารประเทศ อีกทั้งยังแสดงความคิดเห็นว่าประชาชนยูเครนกำลังเจ็บปวดจากการบริหารของผู้นำคนปัจจุบัน และการประท้วงยูเครนในปี 2014 ที่โค่นรัฐบาลที่สนับสนุนรัสเซียก็ถือว่าเป็นการทำรัฐประหารอีกด้วย มีรายงานค่ะว่าก่อนที่รัสเซียจะประกาศรับรองกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ได้มีการแจ้งประธานาธิบดีอิมมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส และนายกรัฐมนตรีโอลาฟของเยอรมนีรับทราบแล้วด้วยนะคะ โดยทางองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN และองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่า นาโต้ ค่ะ และชาติตะวันตกเองตอนนี้ก็ออกมากล่าวประณามรัสเซียกันใหญ่เลยนะคะ ที่ลุกล้ำอธิปไตยและดินแดนของยูเครนค่ะทางด้านของอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการ UN เปิดเผยว่ารู้สึกกังวลอย่างมากเลยถึงการตัดสินใจของรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับสถานะภูมิภาคโดเนสและลูฮันส์ของยูเครน ซึ่งทาง UN ก็ยังคงสนับสนุนอธิปไตย เอกราชและความชอบธรรมในดินแดนยูเครนอย่างเต็มที่ภายใต้การรับรู้เขตแดนของนานาชาติ ก่อนหน้านี้เนี่ยประธานสภายุโรปและคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะ ก็เคยออกมาเปิดเผยค่ะว่าพวกเขาขอประณามการตัดสินใจของรัสเซียที่รับรองให้ทั้งสองดินแดนดังกล่าวเป็นอิสระ โดยชี้เลยนะคะว่านี่แหละมีความชัดเจนว่ามีความเคลื่อนไหวดังกล่าวถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายสากลพร้อมในแถลงการณ์เนี่ยมีระบุด้วยนะคะว่าสหภาพยุโรปจะดำเนินการคว่ำบาตรคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายนี้ค่ะส่วนทางด้านของฝรั่งเศสเองก็พยายามจะหาทางออกด้วยการเจรจามาตลอดกล่าวประณามการตัดสินใจครั้งนี้ของประธานาธิบดีปูตินนะคะระบุว่าเป็นการละเมิดคำมั่นที่รัสเซียได้เคยให้ไว้ต่อนานาชาติและเป็นการโจมตีอธิปไตยของยูเครนค่ะขณะนี้เนี่ยประธานาธิบดีมาครงนะคะก็ได้ร้องขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้มีการเปิดประชุมด่วนและเรียกร้องให้ชาติยุโรปออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียร่วมกันแล้วค่ะโดยชาติอื่นๆอย่างสหรัฐและสหราชอาณาจักรเองก็กำลังเตรียมออกมาตรการในการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะที่เล็งว่าอาจจะร่วมคว่ำบาตรพิจารณาการบังคับใช้มาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นกับรัสเซียอีกด้วยค่ะ ด้านสำนักข่าว CNN นะคะได้รับการรายงานการแถลงของประธานาธิบดีโวลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนนะคะที่ออกมากล่าวต่อประชาชนบอกว่า เราอยู่ในดินแดนของเรา เราไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดหรือใคร เราไม่ได้ตกเป็นของใคร และเราจะไม่ปล่อยอะไรให้กับใครทั้งนั้น เรามั่นใจในเรื่องนี้ค่ะ นี่ก็เป็นการออกมาแถลงนะคะของประธานาธิบดีของยูเครนค่ะ ที่ค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจทีเดียวนะคะว่าเราไม่เกรงกลัวหรือว่าไม่เป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ หลังจากที่รัสเซียประกาศการรับรองเอกราชของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่โดเนตสก์และลูฮันสก์ จากนั้นเนี่ยก็เริ่มส่งทหารที่อ้างว่าเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพเข้ามาในพื้นที่ของยูเครนตะวันออกแล้วค่ะ ซึ่งผู้นำยูเครนก็กล่าวเสริมด้วยนะคะว่าการกระทำของรัสเซียถือว่าเป็นการละเมิดต่ออธิปไตยและเขตแดนของยูเครน พร้อมทั้งย้ำนะว่าเขตแบ่งเขตของยูเครนเนี่ยเป็นแบบเดิมแม้ว่ารัสเซียจะไปอ้างว่าเป็นของตัวเองก็ตามค่ะยูเครนเนี่ยยังคงใช้แนวทางสันติและเน้นไปที่การเจรจาผ่านทางช่องทางการทูตต่อไปนะคะ นอกจากนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้มีการเรียกร้องให้พันธมิตรแสดงออกถึงการสนับสนุนอย่างชัดเจนมากกว่านี้แล้วก็มีประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่สำคัญค่ะเพื่อจะแสดงตัวออกมาเลยว่าใครคือมิตรที่แท้จริงและใครคือคนที่คล้ายๆกับว่ากำลังเล่นละครนะคะในการที่จะข่มขู่รัสเซียโดยใช้เพียงแค่คำพูดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับประชาชนชาวยูเครนเองเนี่ยประธานาธิบดีของเขาก็ระบุนะคะสื่อสารไปถึงประชาชนบอกว่าขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะรับมือกับวิกฤตนี้อย่างใจเย็นและมั่นใจ โดยได้แสดงความขอบคุณคนทั้งประเทศที่ตอนนี้ตอบรับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสงบนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าการประกาศรับรองการแบ่งแยกดินแดนพร้อมกับมีการส่งทหารเข้าไปในยูเครนของรัสเซียเกิดขึ้นไม่กี่วันนะคะหลังจากที่สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานค่ะว่ากองทัพของรัสเซียและเบลารุสได้ตัดสินใจทำการฝึกซ้อมรบทางทหารร่วมกันโดยอ้างว่าเป็นผลมาจากการที่เกิดการปะทะในเขตดอนบัสของยูเครนก็เลยทำให้รัสเซียเองยังคงต้องตรึงกำลังทหารราวๆ 30,000 นายที่เบลารุสต่อไปค่ะอีกทั้งทางนาโต้ก็ยังระบุว่ารัสเซียอาจจะใช้ทหารกลุ่มนี้แหละในการที่จะบุกยูเครนนะคะในวันเดียวกันค่ะทางสถานเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาประจำรัสเซียก็ออกประกาศเตือนพลเมืองให้เพิ่มความระมัดระวังและเตรียมแผนการอพยพในกรณีที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลของสหรัฐอีกด้วยนะคะหลังจากที่มีสื่อเนี่ยรายงานถึงคำขู่ในการโจมตีต่างๆในรัสเซียอย่างเช่นแหล่งช้อปปิ้งสถานีรถไฟสถานที่สาธารณะในเมืองใหญ่ๆรวมไปถึงบริเวณชายแดนรัสเซียและยูเครนค่ะแต่ขณะนั้นทางรัฐบาลรัสเซียเองก็ออกมาปฏิเสธเช่นกันอย่างแข็งกร้าวเลยนะคะว่าไม่มีแผนที่จะบุกแต่อย่างใดค่ะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มปะทุมากขึ้นแล้วนะคะท่ามกลางความกังวลที่หลายคนจับตากันนะคะว่าอาจจะนำมาสู่ชนวนเหตุของการเกิดสงครามในครั้งนี้ได้นี่เป็นอีกหนึ่งมูลเหตุครั้งสำคัญนะคะคงจะต้องติดตามกันต่อค่ะว่าประเด็นเรื่องของรัสเซียและยูเครนจะดำเนินอย่างไรต่อไปหลังจากนี้
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee